ส้ม ส้ม นี่ตัวหนึ่ง นี่ เยี่ยม เยี่ยม โอ้ย แย่งกันนั่นครับพี่น้อง ติดเลย นี่พี่น้อง คลิปเฮายาวๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปตัดออก เอาเด่นหน่อย ตัดต่อ อายเขา โดดลงเลย มันใส่หลาพอดีเนาะ
อาบนี่รถขึ้นไป
บ้า มีบ่
อีก อีก มีบ่ เบิ่งบ่
บัง
ฮะ พุ่นได้เสียง ปกติน้ำมันไหลขึ้นเทิงพุ่นเด้ นี่ครับ ปกติน้ำมันอยู่เทิงพุ่นครับ วันนี้เลยบกลง อีหลีได้บ่ ตีน้ำมันอยู่เทิงพุ่นอีหลี
ข่าวด่วน พนักงานขับรถบรรทุกหลงป่า
เออ เรียบร้อย
หายตัวตั้งแต่วันที่
เออ 10 โพสต์ครั้งล่าสุดไปตึกแหพะนะ <laughs> โพสต์ล่าสุดตึกแห เออ โพสต์ล่าสุดตึกแห ต้มส้มท่านนะ มา <coughs> พอกระจุกกระจะเนี่ยขา เพราะใครมันได้ปลาค่อตัวหันนี่ กับตัวนี้กับเมียเลยนี่ ปู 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 นี่ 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 ปูพี่น้องปู นี่ โอ้ย มีตัวอย่างตัวแนวครับพี่น้องเอ้ย ปูนตัวหนึ่งเสียง นี่ เห็นปู ปูน
ปลาน้อย
ปูน ปูน ปูนแม่ปูนตัวหนึ่ง เออ
ยาวๆ อยู่ปลา
ปลาน้อย นี่ปลาน้อยพี่น้อง นี่เห็นบ่ เราก็เดินมา ถึงต้นมะแต้ขานะครับ <laughs> แต่น้อยๆเราเอาไปเล่นเอาในมาเล่น
โอ้เห็ด
อย่า
เนี่ยเห็ดมาส่องเบิ่งดู
เห็ดเนี่ย คิดถึงญาติพี่น้องก็กิน
กินแล้วก็สิ้นเลย
กิน สิ้นพระสน เห็ดนี่เขาเรียกว่าเห็ดพี่น้องมาเยอะครับ
ตัวน้อย
อันไหน น้อยโพด บ้า ตัวไฟตัวมันเด้อ
เสียงเอาออกจากปากมันนี่
<laughs> ช่วยด้วยเลยแล้ว เราก็จะเดิน มา อีก หลุมหนึ่งนะครับ มันสาแหละ
ไปเอาปิดก็ได้หรอ
เราก็มาถึง
จะวุ้งนะมันก็แบบเนี้ยเดี๋ยวกลับมา
ถึงบ่อหนึ่งพี่น้อง สงสัยมีคนมาแล้วครับมีขวดM100แล้วก็กาแฟ
สถานนี่เนาะ
บ้า
หม้อตกหม้อเลย
นี่ยัง
อะไร
น้อยๆวะ
ไอ้สะพานโค้งนะ
มีแมลงบ้องด้วยครับ ไป ทางนี้
อะไร คุณนะคุณเล่นคุณนะ
เฮ้ย
ปลา
ไปพุ่นเขา โอ้ลึกลับมาก โอ้นี่รังอะไรเนี่ย รังอะไรเนี่ยครับ
ครับ
นี่คือรังตาล โอ้คลิปนี้นี่โดนเนอะพี่น้องเอ้ย ยัง
เชือกเขาลงหมด
ว่า
เชือกเขาลงครับ
ไหนอยู่ไหน ไหนเกียร์เขาลง
สีแดง
ไปอยู่หินหินหรือเปล่าหินเลย หินเลย หินเลย ดึงหินเลย ดึงหินเลย นี่ นี่ หินเนาะ ไม่ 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 อยู่หินเลย
พุ่น พุ่น เสียง พี่ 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 พุ่นกับแม่น พุ่น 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 พุ่น
ตัวใหญ่อยู่ตัวน้อย
พุ่น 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 นั่น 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 เห็นบ่นั่น
อยู่หินบ่
เออ
เขาก้อนหินมา เขาก้อนหินแล้ว
โอ้ มันตัวใหญ่กว่านี้อีกนี่เด้พี่
มีสองตัวอยู่หิน
ตัวใหญ่สมองอะไรของมันเด้
เดี๋ยว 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 ก้อนหินด้วย รถก้อนหิน
ไปตายก่อน เดี๋ยว ไปยืนบน ไปยืนคนไป
อุ้ย
อยู่ในหินได้มั้งหั่น อยู่นี่ละ อยู่นั่นละ
เห็นบ่มีดิ เสียดายดิ สองตัวเองเด้
โอ้ย อยู่นั่นละปะ นั่นละ อยู่นั่นละ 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 อยู่นั่นละ
ของแก
เสร็จ เอาลง ลง ลง เฮ้ย มีด่างด้วย
ค่อยๆ ค่อยๆ อยู่เขาด้วย
ผู้ใดมาใส่ด่างอยู่นี่วะ
เวลาแต่งหิน อะไรนี่มัน ไม่ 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 อะไรนี่ไป
อุ้ย เลิก
ยาก ยากไหนอ่ะ เออ
นี่คือ ใครไม่รู้มาใส่แน่งอยู่เนี่ย เนี่ย หลักฐาน ไปสัมพันธ์
บ้า
สัมพันธ์
เออ สัมพันธ์ เป็นไงจะกินก๋วยเตี๋ยวบ่ว่าซั่น
ร้องเพลงให้ฟังเนี่ย เอาบ่อย่าหันมา
แล้วว่า คันสิเลี้ยงบ่ต้องถาม บ้ย ดอกนี่เสกสรรจังขนาดเลย
จังเลย
จังเลย
เห็นพ่อจะรอ
คันสิเลี้ยงบ่ต้องถามล่ะ ซื้อโลดเพิ่นว่า ครับว่าซั่น
นั่น นั่น ไปแล้ว
นี่ครับพี่น้อง อุ้ย อุ้ย เชี่ยวยัง นี่ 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 โอ้โห
ไอ้
เขาเผาแล้ววะ
ป้าอย่านามสกุล
บ่คุณ บ่คุณ
เขาเผาแล้ววะเนี่ย
เขาเผาแล้วตัวนี้ มันตัวท่านใดอยู่ เอาไปกินออกก่อน อยู่ไสล่ะ
นี่นั่นน่ะนะ เออ
บ่หาหน้า หาไม่เจอ เธอไม่มี หรือมันออกไปแล้ว
ไม่ออกบอก
ว่า เขาหินบ่ นี่เขาเลย มันใกล้ๆ นี่มันหาง่าย
น้ำมันใสเงิน
แม่น มันเป็นแบบหิน มันคือขี้ตม
ขอกินหน่อย
มาใจกัน
เราก็ลงมา
เอาเบื้องหลังวะ
น้ำ ฮะ
เบื้องหลังวะ
เอา ลงทุนเนาะ
เบื้องหลังให้เอา
โอ้ คลิปเราครับพี่น้อง
แหม
มันต้องมีสองตัวเลย
สองตัว สองตัวดิ
เออ
เอา ไปตีนแหนะ มันอยู่ปกกัน ปกกัน บ่เห็นได้บาด เห็นกันนะ มาคิว
อ้วนเนาะปลาเนี่ย
อ้วนอยู่ ปลาไข่ ปลาไข่
ไข่มา
ไข่มา
เข้าของตัว ขึ้นเลยเนาะ
โขดหิน โขดหิน มีสองตัวครับ ได้ตัวละ
ได้ตัวเดียวอยู่ นี่ว่ะ
สองตัวมันเข้าทุกตัวอะ นั่นตัว
มันมาพี่เด้
เออ นั่นแหละ
ตัวเก่า
ได้แล้วบ่
แล้ว
นี่พี่น้อง เรามาเบิ่งส้มปลาครับ ลงทุนขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ครับพี่น้อง
ขอบคุณมากครับเจ้าที่
ขอบคุณหลายๆ มื้อแลงจำ
คุยแล้วเนาะ
จำว่าง จำว่าง โอ้โหครับ เออ เอา สะพานไหนนี่ครับ
กินเลย
ฮะ ไอ้สะพานไหนครับ ผมหลงทางแล้วพี่น้อง
สะพานมันสา
ถ่าย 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 ถ่ายลงไป เทปูนโค้งในปูนทุกอย่างก็ได้
นี่คือผลงานนะครับ นี่ครับ
โอโล รุ่นลูก
จับกระดูก จับกระดูก
ทำเป็นทำนะเขา
อนาจารนะ
เขาน่าจารนะ
เขาจังบ่เบิ่งปลาบาด
เขาเบิ่งหำ
เขาเบิ่งหำพี่
หน่อย
นี่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ผลงาน นี่ พรานหมาก พรานโบ พรานงัว แล้วก็พรานปลา อาจจะบ่ค่อยชัดนะพี่น้องนะ
ติดรถไว้กับเขาท่าด้วยแห
นี่เขาท่าเนาะ
ตั้งแหปลาซิวว่าจะเขินอยู่นี่
งูที่กินแล้วเนาะ พอดีอยู่ที่กินแล้วเนาะ นี่เนาะ
ผู้เดียวก็บ่มาได้เลยนี่
เฮ้ย ผู้เดียวบ่กล้ามา
ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ